เทรด Blitz ง่ายๆกับ Exnova ในเทคนิคลอกกราฟเป็นอย่างไร เราไปคุยกันเลยเพื่อนๆครับสำหรับใครที่อยากเทรดง่ายๆกับ Exnova นะครับวันนี้เราจะใช้สูตรลอกกราฟอย่างที่บอกไปนะฮะเป็นยังไงครับตอนนี้เราตั้งค่าแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนครับนี่นะฮะผมใช้เฉพาะตัวนี้นะครับเป็นกราฟนี่ฮะ EURUSD นะครับก็ทำไว้3ไม้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าผิดเนี่ยเราก็ไปไม้4ไม้5ไม้6แบบนี้ละกันนะครับในขณะที่ตัวที่ผมจะลอกกราฟครับก็คือตัวนี้ครับ Ethereum นะครับเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะมันเป็นแค่ subset ของเทคนิคมั่ว Pattern ครับสูตรนี้ง่ายๆโง่ๆครับนั่นหมายความว่าเราจะดูกราฟสุดท้ายฮะออกอะไรแล้วก็ทายตัวนั้นนะฮะในไม้1ถ้าผิดเราก็ไปไม้2ก็ดูกราฟสุดท้ายของตัว Ethereum เนี่ยแล้วก็แทงไม้2ต่อแค่นั้นเองครับโคตรง่ายนะฮะลองดูครับว่าความน่าจะเป็นทำงานหรือเปล่านะครับวันนี้เอาขำๆ5 win แล้วกันนะครับคลิปจะไม่ยาวด้วยแล้วก็เพื่อนจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ลองดูฮะ ผมเอาดูแท่งนี้เป็นหลักนะแท่งนี้ออกอะไรฮะออกแดงผมทายแดงครับ ก็แดงครับไม้1ครับ ลองดูซิผ่านไหมถ้าไม่ผ่านก็ไปไม้2ครับ ผ่านละ1 win จบนะกลับไปดู Ethereum เหมือนเดิมฮะเขียวไหมเขียวนะ ทายเขียวไปครับแค่นี้เองครับง่ายๆครับ ผ่านไหม ผ่านไหม2 win นะฮะเนี่ยมันคนละสินทรัพย์กันนะ แต่ว่าเราก็ใช้วิธีการสุ่มแบบนี้ฮะง่ายๆครับดูแท่งนี้แล้วกันออกอะไรฮะ ออกอะไรฮะเขียวก็ทายเขียวฮะเขียวฮะ win ที่3นะฮะลุ้นไปครับถ้าผิดไปไม้2ครับเสียนะไม้1นะ เราก็ดูต่อครับออกสีอะไรสีเขียวนะ ไปสีเขียวนะฮะทายต่อครับไม้2ครับ ลองดูครับได้เปล่า โอเค win อีกละ3 win ละนะครับไปต่อฮะกลับไปที่ไม้1ใหม่ครับ ดูแท่งนี้นะแท่งต่อไปนี้ออกอะไรครับ เดี๋ยว ย้ายก่อนมองไม่เห็นนะฮะดูแท่งนี้แล้วกันออกอะไรออกอะไร ออกอะไรเขียวฮะทายคอไปครับ ลองดูครับสำหรับไม้1ครับ win ที่4นะ อันนี้เสียนะครับย้อนดูอีกทีครับ เขียวนะเขียวนะ win ที่2จัดไป ลองดูได้หรือเปล่าครับ win ที่2ไปไหม รอดไหมไม่รอดฮะไป win ที่3ไม้ที่3ครับ ออกสีอะไรเขียวอีกนะฮะ ไม่ทันละลงแดงไปละไม่เป็นไรฮะเราแทงตอนนี้ฮะ ลองดูครับจริงถ้าแดงนี่ได้แล้วนะอันนี้เสียนะครับอันนี้3ไม้แล้วนะเราไปที่ไม้4ครับเพื่อนครับเดี๋ยวความน่าจะเป็นทำงานนะครับ ไม้4ลงที่990 4นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ก่อนนะฮะ990นะครับขออนุญาตแก้ครับ เอาแค่แบบประมาณสัก5 win ก็พอนะครับจะได้อธิบายให้เพื่อนเข้าใจด้วยนะฮะเราเน้นเรื่องความเข้าใจดีกว่านะฮะรอบนี้นะฮะลองดูครับไม้ที่4นะครับดูครับสีอะไรสีเขียวนะฮะ สีเขียวนะฮะไปเลยฮะ ไม้ที่4ครับลองดูครับ ยังเสียอยู่นะฮะเราไปที่ไม้ที่5ครับ ไม้ที่5เราลงที่2090นะครับ จำได้นะฮะผมจำได้นะครับ2090ครับ ค่อยๆพิมพ์ไปครับไม่ต้องรีบร้อนครับเพื่อนครับ สูตรนี้นะค่อยๆครับไม่ต้องรีบร้อนฮะ นะฮะลองดูครับดูแท่งนี้นะแท่งเขียวนี่นะ ไปเลยฮะ ลองดูครับ ไม้ที่5นะฮะรอดไหม รอดไหมรอดแล้วนะครับโอเค win สุดท้าย win สุดท้ายนะครับกลับไปที่ไม้1ใหม่นะอย่าลืมนะ พลาดมานี่งานเข้าอีกนะนี่คือ error ของเพื่อนเลยนะถ้าพลาดนะฮะ ไปต่อครับเซตไปก่อนครับ ไม้3 4 6 9อยู่แล้วเนาะโอเคนะครับดูครับสีอะไรฮะเอาแท่งนี้แล้วกันนะฮะ แดงนะแดงนะแดงจะแดงนะโอเคครับแดงครับไม้1ครับ เอา win สุดท้ายครับเพื่อนครับ ดูซิไปไกลสุดไม้ไหนฮะเมื่อกี้นี้คือไม้5นะครับ ลองต่อฮะนี่แดงนะฮะไม้2ครับ ลุ้นต่อครับไม้2ครับ เป็นไงฮะ นี่เราเซตแบบนี้ก็ได้เพื่อนนะคิด pattern ไม่ออกฮะลอกกราฟเลยลอกกราฟนะฮะแดงอีกแดงอีกไป ไม้3ครับลองดูครับได้ไหม ได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยนะฮะ5 win เรียบร้อยนะฮะใช้เวลาประมาณ3นาทีนะฮะเพราะว่ามัวแต่ดูกราฟก่อนนะครับแต่ก็ถือว่าใช้เทคนิคนี้ได้อยู่นะครับเพื่อนคนไหนไม่แน่ใจแนะนำเปิดบัญชีทดลองทดสอบลงทุนก่อนนะครับ